ว่าลำด้วยไหมคะค่ะไม่
แต่งตัวเลย
ค่ะลำค่ะลำค่ะ
ได้ลำ
แต่งตัวเลย
ทำเดี๋ยวนุ่นสวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกอกนะคะ นี่นะคะ การที่จะเตรียมนะคะ เตรียมของไหว้นะคะ ของไหว้แม่โสระพีโสระดานะคะกำลังเตรียมของไหว้นะคะ ใส่พานสีเงินค่ะเป็นพานสีเงิน
คุณนวลจันทร์
แล้วก็
สวัสดีค่ะคุณประภาดาค่ะ
อ่า ดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรืองนะคะ ดอกดาวเรืองจะมีสองสีนะคะนี่ค่ะคือดาวเรืองนะคะอ่าทำเป็นแถวประดับประดาสวยงามค่ะ นี่นะคะ แล้วก็พานสีเงินนะคะ พานเป็นพานพานเงินนะคะ เรียกว่าพานเงินนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็มีลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดอ้าวลูกชิ้นสิบเอ็ดไม้นะคะ แล้วก็พร้อมด้วยน้ำจิ้มกับผักนะคะ นี่นะคะ ของไหว้ของป้าคำใสนะคะ
สวยมากนะ
นี่นะคะนะ
สวยมากเลย
ต่อไปป้าคำใสก็จะเอาไปไหว้เจ้าแม่โสระพีนะคะ
ไป
ยังเหลือธูปอีกอ้าวเข้าไปเอาธูปสิคะค่ะ ไหว้ขอพรค่ะ ขอพรนะคะ ขอพรคือว่าเราเนาะคะ ถ้าความคิดของเราว่า เออขอพรแล้วจะมีความสุขอ่าจิตใจร่าเริงจิตใจสงบจิตใจมีพลังอย่างนี้เราก็ทำนะคะ
เดี๋ยวรอดู ค่ะคุณหนิงขึ้นไลฟ์เหรอคะ
ทำค่ะ ค่ะยายหนิงยังไม่
ค่ะคุณหนิงยังไม่ขึ้นนะคะคุณหนิงก็ถ่ายคลิปอยู่นะคะ
ยังไม่ขึ้นค่ะเดี๋ยวยายหนิงถ่ายคลิปก่อนนะคะเดี๋ยวยายหนิงจะขึ้นไลฟ์นะคะ โอ้ยคุณนวลจันทร์คะดูหัวยายหนิงงอกหมดแล้วดำนาดำนาสองวันหัวงอกตั้งเยอะเลยนี่อนุสรณ์ดูสินี่
ครับ
นี่ดำนาสองวันหัวงอกหมดหัวเลย
อ่า
โอ้โห
ค่ะ
ถ้าจะดำอีกหนึ่งอาทิตย์มันจะไม่หมดหรือนี่
ประภาดาสวัสดีจ้าคุณ
กระ
<laughs>
ค่ะ
เซิร์มานะกระเซิร์มาหน้าหลายคือลุงพล
โอ้โห นั่นแล้วเห็นหน้าหลายนะหัวข่อยสีขาวก็โพนบ่เนาะ
เอา ของของค่อยไปไหนแล้ว
อะไรล่ะ โทรศัพท์บ่
เออ
มันบินไปละมั้งเขาไปหาข้างในสงสัยบินอยู่ข้าง
ค่ะ
พี่
ใน
ไปดำนาเหรอคะ
อูดว้าวว้าวนะฮะพี่อูด
โอ้ยเอาไปไว้ตรงไหน
ไม่ได้ไป
แวะ
เนาะ
นะคะค่ะ
มารอบสามนะฮะ
ย่าหนิงไม่ได้ไป
นี่นะคะ
สวัสดีครับ
ดำนานะคะแต่หัวงอกหมดแล้วนะคะ
อดิศรนะฮะ
สสองวันนะคะ
พี่การให้แล้วกดติดตามทุกช่องเด้อ
ดำนาสามวันเนาะ สามวันสี่วัน เพราะว่าแม่บุญถินติดแม่บุญถินอ๋อแม่วันนั้นเราดำกลาง
สามสาม
เพียงเจ้า
คืนเนาะ
สี่ทั้งกลาง
เออเราทำทั้งกลาง
ปู่
คืน
สวัสดีย่าหนิงและ
คืนเนาะสี่ทั้งกลางคืน
เอฟ ซีทุกท่าน
ให้
ค่ะ
ครับ
ดำสามวันสี่คืน
คุณมารี
หัวงอกหมดเลยค่ะ <laughs> โอ้โห
เห็นย่าหนิงไหมคะค่ะ
ต้องได้ไปเปลี่ยนโฉมแล้วค่ะพรุ่งนี้จะต้องเปลี่ยนสภาพเป็นเปลี่ยนสีเป็นคือกระปอมนี่นะ เปลี่ยนคือสีกระปอมนี่เนาะยาย
หัวงอกหมด
ไปเตรียม เอาไปถือตรงนั้นเจ้าค่อยจะถือตัวนี้ไป
ไหนไอ้ตัวเล็กไปไหนแล้ว
จะไปลำไรน้ำตัวเล็กนะ มันเข้าไปแล้ว มามาค่ะค่ะ เราจะมาไหว้นะคะ
ไม้นิ้ว
เตรียมพร้อมที่จะไหว้นะคะ
ไหนร้านย่าหนิงจะเปลี่ยนเสื้อผ้า
นี่อยู่ที่รถนี่ เอาไปไว้ที่รถก็ได้
ไปไหว้ค่ะ
เดี๋ยวก็เปลี่ยน
เอานี้ไปถวายค่อยซื้อลูกชิ้น ยังไม่จ่ายเด้อ อยากได้ก็รีบมาเอาเด้อ เงินอยู่ไหนล่ะ
จะไปรำด้วยอยู่เพิ่นว่าน่ะ เออแล้วเครื่องซอก อ่า เครื่องเสียงเราทำไมไม่เอามาล่ะ นี่นะคะ จะเตรียมไปไหว้
ขอให้ขายดิบขายดี
ขอให้ร่ำรวยเฮงเฮงมีโชคมีลาภนะคะ
ต้องให้หลั่งไหลภัยพัดมา ให้ป้าคำใสอยู่ดีมีแรง
จะไหว้ที่แม่โสระพีนะคะ จะไหว้ตรงแม่โสระพีนะคะ ตอนนี้นะคะ เจ้าแม่โสระพีนะคะ เมื่อคืนนี้ย่าหนิงฝันโอ้รู้สึกว่าฝันแม่นนะคะ ฝันว่าได้ไหว้ แม่โสระพีนะคะ แต่ว่าไหว้จะมีเห็น อ่า เป็น บายสีอย่างนี้ด้วยแต่บายสีใหญ่นะคะ เออค่ะ รู้สึกว่าฝันคืนเมื่อคืนนี้ฝันว่าได้ไหว้ก็แม่นเนาะ
แม่นนั่นแหละมันจะถูกหมดนั่นแหละที่เจ้าว่า
อืม นี่นะคะ อ้าวป้าคำใสก็จะทำการจุดธูป
พิธี
อ่าทำพิธีนะคะ
ทำพิธีนะคะ
นี่ครับพามาที่
จะถ่ายคลิปก่อนนะคะ
ศาลแม่โสระพีแม่โสระดานะครับ
จ้า
มีท่านไหนเข้ามาก็เตรียมของพร้อมได้นะครับ
โอ้ยมาเร็วมาแล้วมาเร็วมาแล้ว
ครับผมด้วยนะครับ
นะคะ
ทำอะไรเอ่ย
จะทำพิธีการไหว้นะคะไหว้แม่โสระพีนะคะ
นั่นตู้นะไปเอาแม่ ตู้
เมื่อคืนนี้แม่โสระพีไปเข้าฝัน
เอาไม่ได้แต่งตัวแล้วฟ้อนแบบนี้ธรรมดา
ไปเข้าฝันย่าหนิงย่าหนิงก็จะมาไหว้กับป้าคำใสนะคะ
เออไปเอาตู้มาเลย เห็นแบบไหม
จ้าฝันเห็นหวยด้วยนะแต่ไม่บอก
ย่าหนิงได้เลขดีนะครับ
แต่บอกไม่ได้นะ
แล้วแล้วก็สมเหมือนกับว่าที่
อ่าเจ้าก็ขอเอาเมื่อคืนนี้ฝันแต่บอกไม่ได้นะคะ
มันไทยมันมันนะครับ
อ่ารอรอใกล้วันก่อนค่อยจะบอกนะคะกลัวมันจะเปลี่ยนไปเนาะ
ถูกนะฮะ
นะคะ
นะคะรับโชคอีกแล้วนะคะพอว่าจะมาไหว้มีคนสั่งซื้อของ
เดี๋ยว
เอ
อ้าว
้ยสุดยอดเลยค่ะ
โอ้โห
แค่คิดก็ได้แล้วใช่ไหม
แค่แค่คิด
แค่คิดก็ได้
แค่คิดก็ได้แล้วใช่ไหมแม่
ใช
ออ่เดอร์เข้าโดยที่ป้าคำใสยังงงๆอยู่นะครับวันนี้
เดี๋ยวจะจัดให้เลย
ฝนก็รินเม็ดแล้วนะ
อ้าว
เอาค่ะ
คะ
อันนี้นี่
เรา
ค่าลูกชิ้นนะคะ
อ่า
ฝนก็ลงเม็ดแล้วเด้อค่ะ
ลงเม็ดแล้วหรือคะ
ร่ำรวยค่ะร่ำรวยเงินทองไหลมาค่ะ
จ้า
ก็
ลูกชิ้นอ่ายายละก็แซ่บแซ่บนะคะ
จะอร่อยมากนะคะ
นี่ อร่อยมากนะคะ
คุณแม่สุรพีสุรดา
โอ
ลูก้ชิ้นมาถวายแล้ว
ทั้งผักทั้งน้ำจิ้มเด้อคุณแม่เอ๋ยมารับประทานนะคะ
จ้า
ตอนนี้กำลังทำพิธีจุดธูปให้แล้ว
วันนี้ ได้เงินที่ขายผ้าให้ได้ขายดีกว่าเก่าอีก
จ้า
ได้เงินที่ขายผ้ามาซื้อของไหว้
จ้ะ
รอบนี้
ไหว้รอบนี้นะคะ
แล้วก็ขอ
แล้วก็มีคนสั่งใหม่อีกค่ะ
อ่า
สองพัน
ขอออเดอร์
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทที่นี้นะคะ
ขอ เออ
ออเดอร์สองนะคะสองพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ใช่
จ้าเพิ่งโอนเข้าตะกี้นี้
จ้า
ร้อนเลยนะคะ
ว่าคิดถึงแม่สุรพีว่าจะทำลูกชิ้นมาไหว้แม่ก็
ครับ
มีคนสั่งของปุ๊บเลย
อืม
โอนปั๊บเลย
ค่ะอ้าวยาย
ทำไม ทันใจอย่างนี้
มาจับกล้องให้หน่อยยายค่อยจะไหว้ปะยาย จับกล้องให้หน่อย ให้เห็นก้อยหน่อยเด้อ
แค่ขอในใจก็ได้เลยนะ
ไม่แค่นึกเนาะ
แค่นึกนะ
ค่ะ
ใครอยากได้ก็ขอเอานะคะทูบมีอยู่ค่ะ
นี่ค่ะย่าหนิงกำลังจะไหว้นะจ๊ะ
ก็ขอเพราะว่าเมื่อคืนนี้ย่าหนิงฝันนะคะ ฝันว่าได้ไหว้นะคะ ก็จะมาไหว้กี่ดอกว่ายายเก้าด้วยเนาะ
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดดอกบ่ครับ
โอ้ยบางทีก็เก้าบางทีก็เจ็ด
ได้แต่ใจใคร ก้อยเอาเก้าหน้าค่ะ
เออยาย
ก้อยนะเอาสิบหก
อ่ะก้อยก็จะเอาเก้าวะ
ทำไมถึงเอาหมุนกล่องไปเนาะ
ก็จะเอาเก้าวะ
เก้านี่แหละขอให้ก้าวหน้านะคะเดี๋ยว
ขอให้ก้าวหน้านะครับเอาเก้าดอก
จ้า จ้าขอให้ก้าวนะคะ ขอให้ก้าว
เลยตัวก็ว่านะคะ
ก้าวหน้าก้าวหลังใช่ไหมเมฆจ้าอย่าถอยหลังเลยค่ะ
ไม่ไม่ก้าวหลังก้าวหน้าอย่างเดียวนะคะ
ขอให้ก้าวหน้าเถอะ
ปีนไปเป็นเศรษฐีใหม่เนาะหนิงเนาะเรา
ใช่
โอ้มาเป็นเศรษฐีใหม่บ้านกกอกนะคะ ทุกคนใครอยากได้อะไรขอเอาเลยนะ
ขอรางวัลที่หนึ่งนะคะ
ยังไม่ดับ
โอ้ย่าหนิงขอ ขอขอแบบแขอขอแบบเออเอาแบบหนักๆเลยนะย่าหนิงนะ
เอาหนักๆเลยสิบสองล้านไปโลดไป
ใช่ย่าหนิงขอรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ
อันนี้สอนไม่มาขอไหมลูก
ครับ เดี๋ยว
เอามาใต้แล้วก็
แล้วก็ขอให้
เดี๋ยว จะพูดก่อนนะคะ
อาทินทินถือ ขอความเขากัน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวถูกถูก
จิตตะจิตตัง แม่นางตะเคียนโสระพี เทวาทิตา เมตตัญจะปิยังมะมะ มหาลาโภ มหาโพคัง มหาธนังปูเชมิ จิตตะจิตตัง แม่นางตะเคียนโสระพี เทวทิตา เมตตัญจะปิยังมะมะ มหาลาโภ มหาโพคัง มหาธนังปูเชมิ จิตตะจิตตัง แม่นางตะเคียนโสระพี เทวทิตา เมตตัญจะปิยังมะมะ มหาลาโภ มหาโพคัง มหาธนังปูเชมิ สาธุ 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 ข้าพเจ้านางคำใสหาดดา ขายเสื้อผ้าหน้าบ้านลุงพล แล้วก็ทำยูทูบเบอร์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ลูกมาขอพร ก็มีย่าหนิง อันนางอยู่บุญถิน ยายละแล้วก็ อะไรนี่
หนูนา
หนูนา แล้วก็มีอดิศรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงประทานพรให้ลูกด้วยเถิน ขอให้เจ้าปู่ปาริกิต แล้วก็เจ้าปู่ยศสุวรรณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าห้วยเจ้าฮูเจ้าภูเจ้าเขา เจ้าภูเหล็กไฟที่ดังเสียดฟ้าแล้วก็ภูผาแอกภูหลวง ที่มีจิตใจใหญ่หลวงแล้วก็ภูกาโลน เจ้าทุ่งเจ้าท่า แล้วก็เจ้าบ้านหลักเมืองบ้านกกอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในณที่นี้ ขอจงมาประทานพรให้ข้าพเจ้าด้วยเถิน ขอให้หันซ้ายก็ขอให้เงินมาหันขวาก็ขอให้เงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้าน นับตั้งแต่วินาทีนี้ เดินทางสี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหนเงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลภัยพัดมาหาข้าพเจ้าให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจนอย่าต่ำกว่าคุณอย่าจนกว่าใคร ขอให้เฮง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 ตลอดชาติ ให้เงินแสนเข้าบ้านเงินล้านเข้ากระเป๋าด้วยเถิน
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ค่าถูกเข้าเลยจ้ะ
คลิปนี้เราพอแค่นี้นะคะ
เบา ขนาดเลยล่ะ
สวัสดีค่ะ คือการขอพรนะคะ สวัสดีค่ะ